ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะเรียกร้องให้กองทัพมีการฝึกซ้อมที่เข้มข้นยิ่งขึ้นเป็น 2 เท่านะคะในปี 2565 นี้แหละค่ะพุ่งเป้าเพื่อชัยชนะนะคะโดยทางด้านของสื่อกอว่าไทม์ค่ะได้รายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะเรียกร้องให้กองกำลังค่ะเพิ่มความพยายามเป็น 2 เท่านะคะในการฝึกซ้อมทางการทหารในปี 2565 นี้แหละค่ะโดยได้มีการลงนามในคำสั่งนะคะระดมพลสำหรับการฝึกซ้อมของกองกำลังค่ะซึ่งเป็นคำสั่งแรกของคณะกรรมาธิการการทหารกลางหรือว่า CMC ในปี 2565 นี้ละค่ะซึ่งเน้นย้ำถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของประเทศนะคะทางนี้แล้วทางด้านของผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นว่าข้อความที่ลึกซึ้งนี้นะคะก็เพื่อยึดมั่นในเป้าหมายในการที่จะปกป้องอาณาเขตของประเทศค่ะเพื่อความมั่นคงแล้วก็การพัฒนาประเทศนะคะแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามในบริบทรอบประเทศจีนนะคะแล้วก็ในภูมิภาคของเอเชียเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้จีนเองนะคะจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะโดยรายละเอียดในครั้งนี้ระบุว่ากองกำลังจะต้องติดตามวิวัฒนาการของเทคโนโลยีนะคะการปฏิบัติการของคู่แข่งอย่างใกล้ชิดเพิ่มความพยายามเป็น 2 เท่าให้ดียิ่งขึ้นค่ะเพื่อที่จะเสริมสร้างแล้วก็ฝึกอย่างเป็นระบบนะคะรวมทั้งการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนากองทัพขั้นสูงหวังผลเพื่อได้รับชัยชนะค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่แล้วก็ทหารทุกคนนะคะนอกจากเทคโนโลยีการฝึกซ้อมแล้วนะคะเรื่องของสปิริตแล้วก็จิตวิญญาณที่เข้มแข็งของทหารเนี่ยแหละค่ะก็มีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะทหารจะต้องไม่กลัวตายหรือว่าไม่กลัวความทุกข์ยากใดๆค่ะการดำเนินการฝึกซ้อมจะต้องเป็นไปอย่างเข้มแข็งนะคะเต็มที่แล้วก็มีการวางแผนที่ดีมีความปลอดภัยสร้างขีดความสามารถในการบัญชาการนะคะทางด้านของผู้เชี่ยวชาญทางการทหารของจีนค่ะซ่งจงผิงนะคะก็กล่าวว่าสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปนะคะทำให้จีนต้องปรับตัวให้ทันแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งแน่นอนค่ะว่ารูปแบบการปฏิบัติการต่างๆในสนามเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะเน้นย้ำที่ในยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีแล้วล่ะค่ะรวมทั้งกองทัพด้วยก็จะต้องเป็นกองทัพแห่งเทคโนโลยีนะคะแต่ในด้านของยุทธวิธีเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะเองก็จะมีการปรับปรุงการตอบสนองทางการทหารแล้วก็ความสามารถในการต่อสู้ร่วมกันนะคะตลอดจนทางด้านจิตวิญญาณของทหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะต้องผนวกรวมเข้าด้วยกันทั้งทางด้านของร่างกายจิตใจนะคะเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในครั้งนี้แหละค่ะก็เพื่อเป็นการพิทักษ์แผ่นดินเกิดนะคะไม่ว่าจะเป็นทะเลจีนใต้ค่ะช่องแคบไต้หวันนะคะฮ่องกงนะคะซีซ่างนะคะซินเจียงนะคะตราบใดที่ ดินแดนเหล่านี้เป็นอาณาเขตของจีนแล้วก็เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในการพัฒนาของจีนจีนก็จะปกป้อง พื้นที่สิ่งเหล่านี้นะคะอย่างมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งอย่างแน่นอนละค่ะ